ใกล้เที่ยง ที่หน้าบริษัทสหลำเลียงทางน้ำ และบริษัทรัตนสุรี เลขที่ 173/57 สี่แยกท่าเรือสาธุประดิษฐ์ ถนนเลียบเจ้าพระยา เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร รถปิกอัพโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียน นหนู 1594 มหาสารคาม ชายสองคนเดินออกมาจากบริษัท ตรงมาขึ้นรถคันดังกล่าว โดยชายรูปร่างอ้วน เดินอ้อมมานั่งด้านคนขับ ส่วนชายวัยรุ่นรูปร่างสันทัด เดินไปนั่งทางด้านซ้าย แต่ช้าไปกว่าชายฉกรรจ์รูปร่างสูงผิวคล้ำ สวมเสื้อสีเหลืองปล่อยชาย เดินตามมาด้านหลัง ปืนพกขนาด 11 มม.เหน็บอยู่ที่ขอบกางเกงด้านหน้า ถูกกระชากออกมาทำหน้าที่ส่งวิญญาณชายอ้วน ที่กำลังก้มๆเงยๆ พยายามใส่กุญแจสตาร์ทรถปิกอัพสีขาว เปรี้ยง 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 ลูกปืนวิ่งทะลุฝ่ากระจกรถด้านหน้าคนขับ แรงถีบของกระสุนปืนขนาด 11 มม.ส่งผลให้ร่างของชายอ้วน กระเด็นล้มฟาดไปกับเบาะนั่ง ในทิศทางตรงกันข้ามทันที ชายวัยรุ่นที่นั่งอยู่ด้านซ้าย ตาเหลือกลานกลัวตาย รีบเปิดประตูรถวิ่งโกยอ้าว เปรี้ยง ลูกปืนยิงตามหลังมาอีกหนึ่งนัด วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เปรี้ยง ร่างไร้วิญญาณของชายอ้วนที่นอนพาดขวางเบาะ ถูกจ่อยิงซ้ำอีกนัด เป็นนัดปิดเกมให้แน่นอน และฝีมือราคาจ้าง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า รุ่นคองคอร์ดสีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เบียดเร่งเครื่องพุ่งทะยานออกจากที่เกิดเหตุ มุ่งหน้าสู่สี่แยกถนนตก เที่ยงตรง พลตำรวจตรีอมร ยุคตนัน ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ พันตำรวจโทชวลิต วัฒนธรรม สารวัตรใหญ่ สน.บางโพงพาง พันตำรวจตรีสงบ รอดประเสริฐ สารวัตรป้องกันและปราบปราม พันตำรวจเอกนายแพทย์อาภรณ์ รัตตปกรณ์ นายแพทย์เวร จากโรงพยาบาลตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน ร่วมกันชันสูตรพลิกศพ ชายผู้ตายชื่อ นายธงชัย หรือแปะ ลิ้มพงพันธ์ อายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 386/10 ถนนเลียบเจ้าพระยา แขวงบางโคล่ เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด 11 มม. เข้าที่ชายโครงขวา 3 นัด กระสุนฝังในทุกนัด อีก 1 นัด เข้าศีรษะทางด้านขวา ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มม. ตกอยู่ข้างรถ 2 ปลอก ที่เบาะรถอีก 2 ปลอก หัวกระสุนฝังอยู่ในเบาะรถอีก 2 หัว และที่ขอบผนังกระจกชั้น 2 ของบริษัทไทยพาวเวอร์เน็ต พบหัวกระสุนปืนฝังอยู่อีก 1 หัว ซึ่งเป็นนัดที่มือปืนไล่ยิงประจักษ์พยานที่วิ่งหนีตายลงจากรถปิกอัพสีขาว จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า นายธงชัยหรือแปะ ลิ้มพงพันธ์ผู้ตายเคยเป็นประธานสหภาพแรงงานขนส่งทางน้ำและคลังสินค้าแห่งประเทศไทยแต่ได้ลาออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2527 แต่ยังคงเป็นเฉพาะที่ปรึกษาสภาองค์การลูกจ้างแห่งประเทศไทยซึ่งมีนายอามัด ขามเทศทองเป็นประธานและกรรมการสหภาพแรงงานกิจการขนส่งทางน้ำส่วนงานประจำของนายธงชัยผู้ตายเป็นหัวหน้าควบคุมการส่งของ ของบริษัทสหลำเลียงทางน้ำและบริษัทรัตนสุรีซึ่งทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทรับเหมาขนส่งสินค้าทุกชนิดโดยเฉพาะพืชไร่ลำเลียงจากโกดังลงเรือเล็กไปขึ้นเรือสินค้าต่างประเทศแต่ถึงแม้ว่านายธงชัยหรือแปะ ผู้ตายจะลาออกจากตำแหน่งประธานสหภาพแรงงานขนส่งทางน้ำไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2527 มีนายสุชาติจรบำรุงดำรงตำแหน่งประธานแทนแต่ก็เป็นที่รู้กันว่านายธงชัยผู้ตายยังมีบทบาทในเรื่องแรงงานการขนส่งทางน้ำอยู่อย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้แรงงานกรรมกรหรือผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ทุกคนรักและรู้จักนายธงชัยเป็นอย่างดีนอกจากนี้นายธงชัยยังได้เคยร่วมกับตัวแทนจากอีกหลายบริษัท ที่ดำเนินธุรกิจขนส่งทางน้ำแต่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่มีกิจการขนาดกลางจนถึงบริษัทที่มีการดำเนินการเฉพาะรับเหมาทำอาคารหรือมีเรือลำเลียงเป็นของบริษัทเพียง 4-5 ลำเท่านั้นเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์จัดระเบียบการขนส่งทางน้ำใหม่กรณีที่ถูกบีบจากบริษัทใหญ่ที่มีอิทธิพลด้วยการเชิญเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพล หรือคุณหญิงที่เป็นมารดาของบุคคลสำคัญมาเป็นประธานบริษัทซึ่งเคยเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับครั้งหนึ่งนับได้ว่าเป็นยกแรกของการต่อสู้ในเกมธุรกิจการขนส่งทางน้ำเมื่อมีการเคลื่อนไหวชุมนุมแรงงานกรรมกรนับพันคนที่วัดยานนาวาเมื่อกลางปี 2526 และจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมีการพบกันระหว่างตัวแทนบริษัทหลายฝ่ายในกิจการขนส่งทางน้ำและตัวแทนจากผู้นำเกษตรกรพืชไร่และโดยคำสั่งของนักการเมืองระดับรัฐมนตรีให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงระยะเวลาตลอดจนมีการกวดขันเรื่องค่าแรงของกรรมกรมากขึ้นทำให้เป็นการขัดแย้งกันระหว่างนักการเมืองระดับรัฐมนตรีกับข้าราชการประจำระดับอธิบดีผลปรากฏว่าข้าราชการประจำผู้นั้นลาออกจากราชการ ไปประกอบธุรกิจส่วนตัวแต่เรื่องยังไม่ได้ยุติลงเท่านั้นสำหรับกิจการขนส่งทางน้ำยังมีบริษัทใหญ่อีก 2-3 บริษัทได้รวมตัวกันพยายามผูกขาดในธุรกิจขนส่งทางน้ำนับตั้งแต่กำหนดราคาในการขนส่งของเรือลำเลียงของกรรมกรระยะเวลาในการขนส่งโดยจุดมุ่งหมายสูงสุด มีบริษัทแม่เพียงบริษัทเดียวที่ผูกขาดขั้นตอนทุกอย่างในกิจการขนส่งทางน้ำสำหรับผลประโยชน์ที่ได้รับมันสูงถึงปีหนึ่งนับพันล้านบาทดังนั้นในขณะที่เครื่องจักรในการขนถ่ายสินค้าในประเทศไทยยังไม่เพียงพอ ประกอบกับปัญหาแรงงานกรรมกร ยังเป็นปัญหาของรัฐบาลไทยที่จะต้องพยุงช่วยเหลือ แรงงานกรรมกรจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยถ้ามีการเคลื่อนไหว นอกจากจะสร้างความเสียหายในการขนส่งระดับต่างประเทศแล้วยังมีผลกระทบให้รัฐบาล ต้องเข้ามาแก้ไขขั้นตอนต่างๆอีกและก็แน่นอนว่าต้องมีการแก้ไขไม่ให้มีการผูกขาดโดยบริษัทในเครือที่มีบริษัทแม่เพียงบริษัทเดียวการขัดแย้งกันจึงเริ่มต้นขึ้นที่กลุ่มนายจ้างและกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ในวันเกิดเหตุนายธงชัยหรือแปะผู้ตายได้ขับรถมาหานายชัยผู้แซ่ลิ้มอายุ 59 ปีผู้จัดการทั่วไปของบริษัทสหลำเลียงทางน้ำและเป็นญาติกับผู้ตาย โดยมีศักดิ์เป็นอาของนายธงชัยลิ้มพงพันธ์นอกจากมีการพบปะพูดคุยกันเรื่องธุรกิจประจำวันกับนายชัยผู้แซ่ลิ้มแล้วนายธงชัย ยังได้มีการปรึกษาการดำเนินการบางส่วน กับคณะกรรมการสหภาพแรงงานขนส่งทางน้ำ และคลังสินค้าแห่งประเทศไทยซึ่งที่ตั้งของสหภาพตั้งอยู่บนชั้น2ของบริษัทสหลำเลียงทางน้ำและบริษัทรัตนสุรีก่อนลงมาพบจุดจบถูกมือปืนรับจ้างยิงตายคารถด้วยอาวุธปืนขนาด 11 มม.นายธงชัยได้บอกอาคือนายชัยผู้แซ่ลิ้มว่าจะไปรับภรรยา นางสุกเกษมลิ้มพงพันธ์อายุ 23 ปีซึ่งเป็นภรรยาที่จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีนายนิรันดร์อยู่ยืนผล อายุ 24 ปีลูกน้อง ได้ขออาศัยติดรถไปด้วยแต่นายธงชัยก็หมดโอกาสจะไปรับภรรยาและนายนิรันดร์ก็กลายเป็นประจักษ์พยานสำคัญเนื่องมาจากเห็นหน้าของมือปืนรับจ้าง ระหว่างเปิดประตูรถวิ่งหลบหนีและยังถูกมือปืนยิงตามมาอีกหนึ่งนัดแต่เคราะห์ยังดีที่ลูกปืนพลาดไปถูกขอบกระจกหน้าต่าง ของบริษัทไทยพาวเวอร์เน็ตซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรถปิกอัพสีขาวของนายธงชัยฝังอยู่ในขอบกระจกหน้าต่างของบริษัทไทยพาวเวอร์เน็ตซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตำแหน่งที่นายธงชัยผู้ตายจอดรถปิกอัพเอาไว้ ในการสอบปากคำนางสุกเกษมลิ้มพงพันธ์โดยมีพลตำรวจตรีอมรยุคตนานร่วมนั่งฟังอยู่ด้วยภรรยาของนายธงชัยผู้ตายให้การว่า เฮียลาออกไม่ได้เป็นประธานสหภาพแรงงานขนส่งทางน้ำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาแล้วค่ะเพราะมีเรื่องยุ่งๆกันอยู่แต่รายละเอียดมากกว่านี้หนูไม่ทราบเพราะไม่ค่อยได้ถามเรื่องงานของเฮีย คนตายมีภรรยาหลายคนคุณทราบเรื่องนี้หรือเปล่าพลตำรวจตรีอมรสอบถามกับภรรยาของผู้ตายทราบค่ะ เฮียมีภรรยาทั้งหมด4คนแต่ตัวหนูจดทะเบียนด้วยกัน นางสุกเกษมให้การเคยมีปัญหาเรื่องนี้บ้างหรือไม่มีคนไหนจะจ้างยิงผู้ตายผู้การใต้ถามถึงสาเหตุการตายของอดีตประธานสหภาพแรงงานขนส่งทางน้ำเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่เรื่องนี้ นางสุกเกษมตอบอย่างมั่นใจแต่แล้วก็รีบพูดเหมือนกับจะรู้ว่าจะถูกถามถึงสาเหตุการตายของสามีแต่เฮียจะถูกยิงเพราะเรื่องอะไรหนูไม่ทราบทางด้านวัตถุพยานนอกจากปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืนขนาด 11 มม.
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน เก็บได้จากที่เกิดเหตุในกระเป๋าเงินของนายธงชัยผู้ตายมีรูปถ่ายติดบัตรของนายสมศักดิ์วรนาวินประธานสมาคมนายจ้างเจ้าของเรือขนส่งทางน้ำแห่งประเทศไทยและเป็นเจ้าของผู้จัดการบริษัทเร่งพัฒนาขนส่ง ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง ในกิจการขนส่งทางน้ำทั้งหลาย ทีมสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้ภายใต้การนำของพลตำรวจตรีอมรยุคตนัน และพันตำรวจเอกโสพลวาราชนนท์ผู้กำกับมือปราบที่หวนกลับมารับหน้าที่นี้อีกครั้งได้ประสานงานกับ พันตำรวจตรีสงบรอดประเสริฐสารวัตรป้องกันและปราบปรามสน.บางโพงพางด้านข้อมูลปัญหาและข้อเท็จจริงของกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งทางน้ำ ทำให้ทราบแน่ชัด ถึงสาเหตุการตายของนายธงชัยลิ้มพงษ์พันธ์ว่ามาจากเรื่องธุรกิจและผลประโยชน์การขนส่งทางน้ำดังนั้นกรณีตัวมือปืนรับจ้าง จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะติดตามจับกุมทั้งนี้เพราะเป็นบุคคลที่เคยรับราชการมาก่อนมีประวัติการกระทำความผิดอุกฉกรรจ์ในคดีปล้นทรัพย์ในท้องที่สน.ประเวศ และอีกหลายท้องที่แต่เป็นครั้งแรกที่บุคโลผู้นี้กระทำความผิดในคดีมือปืนรับจ้างโดยการใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นถึงแก่ความตาย เพื่อเอาเงินรางวัลค่าจ้าง เรื่องมันก็ไม่ยากและไม่มีอะไรซับซ้อนเกินกำลังคนในเครื่องแบบสีกากี ไม่มีผู้ประกอบกรรมชั่วรายใด ใช้อิทธิพลหนีรอดการดำเนินคดีตามกฎหมายไทยไปได้และก็เชื่อว่าการตายของนายธงชัยครั้งนี้คงจะไม่เป็นการตายฟรีเพราะอิทธิพลเป็นแน่ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เมื่อปี 2527 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ